เอาล่ะครับก็ขอสวัสดีผู้รอสวยทุกคนกันด้วยวันนี้มาแปลกหน่อยก็วันนี้ก็จะมา เพื่อคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนไปมา เป็น700แล้วเนี่ยไม่ถึงแหละ ก็ มันก็มีคนไม่รู้ แต่ละคนก็อาจจะดูก็อย่างอื่นอย่างแรกก็ ขี้เรือเลย
ทีนี้จะไม่ตัดเลยนะเรือ ซื้อเรือแล้วก็ไปเกาะอะไร เป็นเพดาน มีด้านหลัง ไปเลย ไปฟาร์มนอกๆมา ไม่รับไม่รับไม่ได้ แต่ว่าเคยไปดูไหมก็เคยไปแต่อันนี้แบบทางมันยังไงไม่มีทาง
แล้วก็มาเอากุญแจที่ลุงชุดสีเขียวตรงนี้ แล้วก็กดไป นะครับเราจะได้ขี้มาโอเค แล้วก็ไปเกาะหิมะกัน ไปเลย
เพิ่งฟาร์มเสร็จเมื่อกี้เริ่มมาอัดคลิปเลย เป็น
โอเคก็เข้ามาทางถ้ำนี้เลยที่มารีวิวตรงไหน เอาคีย์มาเปิดตรงนี้นี่ ไปสู้กับ สุสาน เป็นหนึ่งนะ เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างที่ผม
นี่ร้อนนี่ ไป จัดการ แค่นี้ผมแค่นี้ก็จะสบาย แค่แบบนี้
โอเคเนี่ยแล้วเราก็จะขึ้นข้อความนี้ โอเคเราขึ้นไป กดข้ามไปเลย เราก็ไปได้ละ กดรีเซ็ตไป แล้วก็ไปเกาะกลางกันเลย ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้ แล้วว่าใครจะอัพอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไปอยู่ตรงนู้น ยังไม่เปลี่ยนไปด้วยดู นี่ครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไป สกิลยูโรก่อน นะไป มันเปลี่ยนมา ไม่ใช่เปลี่ยนโมเดลเปลี่ยน นั่นแหละ โอเคเราก็ไปได้แล้ว ไม่ได้ยินเสียงจากอะไร โอเคก็ คนจีนแน่นอนใช่ไหม ไม่ใช่ โอเคก็มีเท่านี้แหละครับวิธีไปโลก 2โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยโอเคครับบ๊ายบายไปละ